ครับผมก็สวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับกับอ่านมังงะวันพีชตอนที่ 1019 นะครับซึ่งในตอนนี้นะครับมันก็มีชื่อตอนว่าเฮลิเซราทอป เริ่มต้นมาในฉากแรกนะครับก็จะมีการเล่าเรื่องนะครับว่าลำแสงพุ่งลงมาเป็นห่าฝนฉากแรกนะครับเริ่มต้นมาด้วยสถานที่ภายในปราสาทห้องแสดงดนตรีนะครับในตอนนี้นะครับควีนกำลังยิง laser beam นะครับใส่ซันจิทางหน้าของซันจินะครับเขาก็หลบไปด้วยแล้วก็ยิ้มไปด้วยนะครับเทคโนโลยีที่ทำให้ยิงเลเซอร์รัวๆกี่นัดก็ได้เหรอแฟรงกี้คงอยากได้น่าดูตัดมาที่อีกด้านหนึ่งนะครับในตอนนี้ด็อกเตอร์มิยากินะครับกำลังรักษาโซโลที่ได้รับบาดเจ็บอยู่ในตอนนี้นะครับเฮ้ยลึกไป ลึกไปแล้วอ่ะขอโทษครับคือว่าผ้าพันแผลมันหนาเกินไป ก็เอาออกก่อนแล้วค่อยฉีดเซ่ ก็จริงของคุณนะครับแต่ก็เอาเถอะจิ้มจิ้มไปเลยละกันไม่เป็นไรแน่เลยเฮ้ยอา จากนั้นนะครับภาพได้ตามมาที่น่านน้ำของวันโนคุนิบนเรือโพล่าแทงนะครับในตอนนี้นะครับลูกเรือของลอกำลังช่วยเรียกลูฟี่ให้ได้สติกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับฟื้นขึ้นมาฟื้นขึ้นมาสักทีสิหมวกฟางบ้าจริงถ้ากัปตันอยู่ด้วยแล้วก็ไม่รู้แล้วว่าจะรักษายังไงต่อดีสำลักน้ำออกมาหมดแล้วใช่ไหมหมวกฟางลืมตาขึ้นมาเถอะเอายาอะไรให้กินดีไหมแบบนี้ต้องฉีดยาสิฟ้าหน้าซีดใหญ่แล้วเนี่ยจะทำยังไงดีแล้วจู่ๆนะครับลูฟี่ก็ไอแคกๆออกมานะครับพร้อมกับตะโกนดังใหญ่เลยนะครับว่าเนื้อเมื่อพวกลูกเรือของเราได้ยินอย่างนี้นะครับพวกเขาก็พานตกใจใหญ่เลยเลยครับ จากนั้นนะครับภาพได้ตัดมาสถานที่โอเนียชิมะโดมหัวกะโหลกหอคอยสมองฝั่งขวานะครับในตอนนี้นะครับเราก็จะเห็นว่าพวกกิฟสเตอร์จากหน่วยหุ้มเกราะนะครับกำลังไล่จัดการพวกลูกน้องที่เหลือของซาสกิเหวอหยุดทีเถอะพวกดาราเด่นเป็นอะไรกันไปแล้วเนี่ยและจู่ๆนะครับกิฟสเตอร์คนหนึ่งได้ตะโกนบอกแฟรงกี้นะครับตรงนี้ให้เป็นหน้าที่เราเถอะคุณจัดการซาสกิไปได้เลยลูกพี่คนเล็กเมื่อแฟรงกี้เขาได้ยินอย่างนี้นะครับฮ่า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 อุตส่าห์กลับมาด้วยเหรอพวกแกเป็นลูกน้องของหมอนี่ใช่ไหมซาสกิที่อยู่ในร่างของไซเซราทอปนะครับในตอนนี้เขาโกรธใหญ่เลยนะครับเฮ้ยหน่วยหุ้มเกราะถึงจะเป็นเพราะพลังพิเศษของศัตรูแต่พวกแกก็ผิดฐานทรยศอยู่ดีนะเว้ย และแฟรงกี้นะครับเขาได้มาคุยกับซาสกิแกนี่มันก็เหลือทนจริงๆเลยว่ะที่โดนฉันอัดไปนี่น่าจะทำให้เจ็บถึงตายได้หลายรอบแล้วนะ แกก็อึดจนน่ารำคาญพอกันแหละเฟ้ยพอกันทีเปิดทางให้ฉันซะเมื่อซาสกิเขาพูดจบนะครับในตอนนี้ซาสกิเขาได้กลายร่างเป็นร่างไฮบริดนะครับครึ่งมนุษย์ครึ่งอสูรซึ่งหุ่นของเขานะครับจะใกล้เคียงกับร่างมนุษย์พุงจะใหญ่แขนยาวมีรอยสักแต่หัวของเขานะครับได้ใส่เซราทอปมาและผิวไดโนเสาร์ที่ท้องของเขานะครับยังมีแผลรูปตัววีที่แฟรงกี้นะครับเคยฝากเอาไว้ซาสกิเขาพูดต่อนะครับได้ข่าวว่าที่เวทีผู้ลูกน้องของเราก็พากันย้ายข้างหมดแล้วเดี๋ยวฉันจะไปที่นั่นแล้วจัดการฆ่าพวกไม่รักดีนั่นทิ้งให้หมดถ้าไม่ยอมหลีกก็ต้องซัดแกให้พ้นทางแล้วนะและซาสกินะครับเขาได้ชักดาบของเขาออกมานะครับเพื่อที่โจมตีใส่แฟรงกี้โชกุนซึ่งใบดาบของเขานะครับจะมีคมดาบอยู่ด้านข้างและสามารถหมุนได้นะครับทำให้ดาบของเขานะครับมีลักษณะเหมือนสว่านนั่นเองและในตอนนี้นะครับซาสกิเขากำลังโจมตีใส่แฟรงกี้โชกุนด้วยท่าดาบกลไกลเกลียวสว่านเมื่อแฟรงกี้โชกุนเข้าอย่างนี้นะครับใช้ดาบหน้าหวาดเสียวนั่นอีกแล้วเหรอฉันไม่เปิดทางให้หรอกนะก็ไม่รู้หรอกว่าทำไมศัตรูถึงได้ย้ายข้างกันใหญ่แต่ยังไงมันก็ดีกับเราละนะเท่านี้ทุกคนก็เป็นเพื่อนฉันแล้วเฟ้ย และจู่ๆนะครับพวกกิฟสเตอร์แปรพักได้ตะโกนเรียกแฟรงกี้นะครับลูกพี่คนเล็กให้พวกเราช่วยอีกแรงนะเมื่อแฟรงกี้เขาได้ยินอย่างนี้นะครับตรงนี้แค่ฉันก็พอพวกแกไปช่วยคนอื่นเถอะและจู่ๆนะครับซาสกิเขาได้เงยหน้ามองฟ้านะครับทันใดนั้นกระดูกแผงคอของไซเซราทอปนะครับมันก็หมุนรอบๆคอของเขาด้วยความเร็วสูงนะครับซึ่งกระดูกแผงคอของไซเซราทอปนะครับมีการทำงานเหมือนกันกับใบพัดของเฮลิคอปเตอร์นั่นเองนะครับฮ่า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 หน้าหัวเราะชะมัดดีใจด้วยนะที่ไม่มีตัวเกะกะแล้วดูท่าจะไม่มีใครแถวนี้อยู่ข้างฉันแล้วสินะเมื่อแฟรงกี้เขาเห็นอย่างนี้นะครับทำให้เขาทึ่งไม่น้อยเลยทีเดียวหาตรงนั้นมันหมุนได้หรอกเหรอว้าวไดโนเสาร์มันทำงานได้ด้วยเหรอเมื่อพวกกิฟสเตอร์แปรพักอย่างนี้นะครับท่านั้นมันแย่แล้วหนีแล้วลูกพี่คนเล็กซาสกิเมื่อเขาอย่างนี้นะครับเจ้าพวกบ้าถ้าจะห่วงใครก็ห่วงตัวเองซะเถอะซาสกินะครับเขาได้ใช้ท่าเฮลิเซราทอปนะครับโจมตีใส่พวกกิฟสเตอร์แปรพักจนกระจายกระจายออกไปนะครับเมื่อแฟรงกี้เขาเห็นอย่างนี้นะครับพวกแก จากนั้นนะครับซาสกิเขาได้พุ่งเข้ามาโจมตีใส่แฟรงกี้ต่อเลยนะครับแต่แฟรงกี้โชกุนนะครับก็สามารถต้านการโจมตีนี้เอาไว้ได้นะครับเมื่อเห็นท่าไม่ดีนะครับแฟรงกี้โชกุนได้เหวี่ยงท่าการโจมตีนี้ของซาสกินะครับไปโดนเข้ากับตัวอาคารจนทำให้ตัวอาคารนะครับขาดออกเป็น2ท่อนแฟรงกี้เมื่อเข้าอย่างนี้ท่าอะไรของมันฟะเนี่ยกลายเป็นต้องสู้กับศัตรูบินได้ซะงั้น เมื่อกลับมาตั้งหลักกันได้ทั้งคู่นะครับในตอนนี้ซาสกิเขาได้พูดกับแฟรงกี้โชกุนไปไซเซราทอปมันก็เป็นไดโนเสาร์แบบนี้นี่แหละความรู้ใหม่เลยเว้ยไอใบพัดนั่นช่วยเร่ง speed จนเร็วชะมัดและในตอนนี้นะครับซาสกิใบพัดกระดูกแผงคอของเขานะครับมันก็หมุนด้วยความเร็วอีกครั้งเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับโจมตีใส่แฟรงกี้โชกุนนั่นเองเมื่อแฟรงกี้โชกุนเขาเห็นอย่างนี้นะครับคิดจะพุ่งชนด้วยความเร็วนั้นเลยงั้นก็จัดมาโลด General Shield แต่เมื่อแฟรงกี้โชกุนเขาเห็นว่าซาสกินะครับได้ถอยระยะห่างจากเขาไปทำให้เขางงเป็นอย่างมากเลยนะครับหาเอ๊ะอย่าบอกนะว่าตะกี้หมอนั่นหมุนใบพัดผิดด้านเลยวิ่งถอยหลังไปซะงั้นและซาสกิเขาได้พูดออกมาด้วยสีหน้าแบบเขินๆนะครับเว้นระยะสำหรับวิ่งเสร็จสิ้นแฟรงกี้เมื่อเขาได้ยินอย่างนี้นะครับถ่ายกันชัดๆหุบปากยิ่งเว้นระยะเท่าไหร่การโจมตีก็ยิ่งแรงโว้ยเมื่อพูดจบนะครับซาสกิเขาได้พุ่งเข้าไปโจมตีใส่แฟรงกี้โชกุนทันทีเลยนะครับด้วยท่ากระสุนไซเซราทอปซึ่งเป็นการโจมตีแบบแรงกระแทกที่รุนแรงมันอย่างมากเลยนะครับแฟรงกี้โชกุนนะครับที่กำลังต้านการโจมตีนี้เอาไว้สวนละสิแบบนี้ launcher ที่ติดไว้ตรงไหล่มีหวังระเบิดกันพอดีแล้วแฟรงกี้โชกุนนะครับก็พูดยังไม่จะขาดคำในตอนนี้นะครับ rocket launcher ที่อยู่ตรงไหล่นะครับมันก็ได้ระเบิดออกทำให้แฟรงกี้โชกุนนะครับรู้สึกโมโหเป็นอย่างมากเลยนะครับไอ้เบือกนี่พร้อมกับจับไปที่ร่างของซาสกินะครับแล้วทุ่มลงด้วยท่า General Suplex ซาสกิที่หัวกำลังปักพื้นอยู่ในตอนนี้นะครับแฟรงกี้โชกุนเขาก็สังเกตเห็นว่ามีตรงจุดเดียวนะครับที่เขาสามารถสร้างบาดแผลกับซาสกิได้นั่นก็คือตรงท้องนะครับถึงแกจะหนังหนาทนทายาทแค่ไหนถ้าเล็งที่ท้องก็ได้แผลเหมือนกันนี่หว่าจากนั้นนะครับแฟรงกี้โชกุนเขาได้ชักดาบออกมาทันทีแฟรงเคนจบกันแค่นี้แหละพร้อมกับโจมตีใส่ซาสกิทันทีเลยนะครับวีแฟลตแห่งชัยชนะแต่ครั้งนี้นะครับซาสกิเขาก็สามารถบินหนีไปได้นะครับด้วยกระดูกแผงคอของไซเซราทอปโถเว้ยพลาดไป และในตอนนี้นะครับซาสกิเขากลับมาตั้งหลักได้อีกครั้งหนึ่งพร้อมกับเข้าปะดาบกับแฟรงกี้โชกุนทันทีเลยนะครับแฟรงกี้โชกุนเมื่อเห็นอย่างนี้อึกพับพาสิไอฉันก็ไม่ถนัดฟันดาบซะด้วยด้วยความที่แฟรงกี้นะครับเขาใช้ดาบไม่เก่งทำให้ดาบแฟรงเคนนะครับถูกทำลายไปแบบง่ายๆเลยนะครับด้วยฝีมือของซาสกิว่าแฟรงเคนหักไปแล้วพร้อมกับกำลังวิ่งหนีซาสกิอยู่ด้วยนะครับในตอนนี้เพื่อที่จะเตรียมพร้อมชาร์จการโจมตีในครั้งต่อไปงี้ก็ต้องเจอกับสุดยอดตัวพลิกเกมในนัดเดียวเมื่อซาสกิเขาเห็นอย่างนี้นะครับคิดหนีเหรอไม่อายหรือไงเหวอแย่ละมัวแต่โดนมันต้อนรู้ตัวอีกทีก็จะถึงเวทีอยู่แล้วจะปล่อยให้หมอนี่ไปถึงที่นั่นไม่ได้ ซาซากิที่ไล่ตามแฟรงกี้โชกุนมานะครับเขาได้พุ่งเข้าไปโจมตีใส่แฟรงกี้โชกุนอีกครั้งหนึ่งด้วยท่ากระสุนเซราทอปแต่ทางด้านของแฟรงกี้นะครับเขาชาร์จเสร็จพอดีเตรียมการเสร็จสิ้นปืนใหญ่กาออนภาคพื้นดิน General Cannon เข้าไปที่ซาสกิแบบเต็มๆเลยนะครับทำให้ซาสกินะครับกระเด็นขึ้นฟ้าพร้อมกับกากเลือดออกมาไม่น้อยเลยนะครับแต่ในตอนนี้นะครับซาสกิเขาก็ยังไม่หมดสตินะครับในขณะที่เขากำลังร่วงลงมาเขาได้พูดกับแฟรงกี้โชกุนนะครับพวกเราหกล่องนภาแห่งกลุ่มโจรสลัด100คือสัญลักษณ์แห่งความหวาดกลัวอย่ามาดูถูกกันให้มันมากนักตายไปด้วยกันนี่แหละและซาสกินะครับเขาได้ใช้ท่าแมกนัมเซราทอปพุ่งลงมาโจมตีใส่หุ่นแฟรงกี้โชกุนนะครับแบบรุนแรงมากๆเลยนะครับเป็นความรุนแรงที่ขนาดทำลายหุ่นแฟรงกี้โชกุนไปเลยนะครับแต่ในขณะเดียวกันนั่นเองนะครับแฟรงกี้เขาได้ดีดตัวมาจากหุ่นพอดีเลยนะครับเตรียมการเสร็จสิ้นเมื่อซาสกิเขาได้ยินอย่างนี้นะครับเขาก็รู้สึกตกใจไม่น้อยเลยนะครับแฟรงกี้นะครับเขาได้โจมตีใส่ซาสกิทันทีเลยนะครับด้วยท่าแฟรงกี้ Radical Beam เป็นการยิง laser beam นะครับเข้าไปที่ท้องของซาสกิแบบทะลุไปเลยนะครับทำให้ซาสกินะครับกลากเลือดออกมาอีกครั้งหนึ่งพร้อมกับหมดสติล้มลงไปนอนกับพื้นเลยนะครับ จากนั้นนะครับภาพได้ตัดมาสถานที่ด่านฟ้าโดมหัวกะโหลกในตอนนี้นะครับไคโดที่อยู่ร่างไฮบริดเขากำลังต่อสู้กับยามาโตะนะครับเป็นการต่อสู้ไปด้วยแล้วก็คุยไปด้วยนะครับฉันยอมรับแกในฐานะคุมกำลังของเรานะยามาโตะโวโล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  เมื่อยามาโตะเธอได้ยินอย่างนี้นะครับพ่อที่ไหนเขาพูดแบบนี้กับลูกกัน เจ้าบนปีศาจที่ลำบากลำบนแทบแย่กว่าจะได้มานั่นตอนแรกฉันก็ไม่ได้ตั้งใจจะให้แกกินหรอกเมื่อยามาโตะเธอได้ยินอย่างนี้นะครับ ตอนนั้นฉันแค่หิวอยู่พอดีฉันเองก็ตกใจเหมือนกันนั่นแหละทั้งที่อยากออกทะเลแต่ต้องกลายมาเป็นคนว่ายน้ำไม่ได้ไปเฉยเลยฉันเคยพยายามจะฆ่าแกมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วนแล้วก็โดนอัดจนยับมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วนเพราะงั้นถึงแข็งแกร่งขึ้นได้ขนาดนี้และที่ฉันยังอยู่ที่เกาะนี่ก็ไม่ใช่เพราะกุญแจมือนั่นแค่อย่างเดียวเพราะถ้าไม่สู้เพื่อประเทศนี้ฉันก็ไม่มีหน้ามาเรียกตัวเองว่าโอเด้งหรอกในหน้าสุดท้ายของตอนนี้นะครับเราก็จะเห็นว่ายามาโตะนะครับเธออยู่ในร่างไฮบริดนะครับห่วงเธอจะยาวชี้ตรงทั้งสองข้างมีสองเขาตรงบริเวณหน้าผากนะครับมือจะใหญ่ขึ้นและมีกรงเล็บแบบสั่นนะครับจากนั้นนะครับก็ได้มีการเล่าเรื่องทิ้งท้ายนะครับเพื่อวันโนคุนิและมังงะวันพีชตอนที่ 1019 นะครับก็ได้ตัดจบลงมาในฉากนี้เลยนะครับ ครับผมก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับมังงะวันพีชตอนที่ 1019 แหม่เรียกได้ว่าตัดจบไปแบบสุดมันอีกแล้วนะครับในสัปดาห์นี้พร้อมกับทิ้งปริศนาชื่อผลปีศาจของยามาโตะเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆคิดว่านะครับยามาโตะเป็นสัตว์ประเภทใดก็คอมเมนต์ทิ้งเอาไว้ได้เลยครับเดี๋ยวผมจะไปอ่านคอมเมนต์ของท่านอย่างแน่นอนเลยนะครับสถานการณ์บนเกาะโอเนียชิมะนะครับจะเป็นอย่างไรต่อไปเราก็ต้องมารอลุ้นกันในสัปดาห์ถัดไปนู่นเลยนะครับเพราะว่าในสัปดาห์หน้านะครับมังงะวันพีชงดนั่นเองนะครับ สุดท้ายนี้นะครับผมขอขอบคุณทุกๆท่านเป็นอย่างมากเลยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้จนถึงณจุดนี้นะครับผมมีพูดผิดพลาดประการใดไปในวันนี้ผมขออภัยทุกๆท่านมาณที่นี้ด้วยนะครับและผมขอรบกวนทุกๆท่านอีกเช่นเคยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องของผมด้วยนะครับสิ่งนี้นะครับจะทำให้ทุกท่านนะครับไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆจากช่องของผมในครั้งหน้านะครับและเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับส่วนท่านใดนะครับที่มีปัญหาหรือข้อสงสัยอะไรก็ตามแต่ก็อย่าลืมคอมเมนต์ทิ้งเอาไว้ได้เลยครับเดี๋ยวผมจะไปอ่านคอมเมนต์ของท่านอย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลาท่านผู้ชมทั้งหมดไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในสัปดาห์ถัดไปนู้นเลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ